สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูทรายแล้วนะคะลูก กับรายวิชาอะไรเอ่ย อ่า การอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมว่าต้องใช้เล่มสีไหน ถ้าพร้อมแล้ว หยิบแบบฝึกเสริมทักษะเล่มสีเขียวขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนักเรียนเปิดไปในหน้าที่ ยี่สิบสอง เลยนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกเสริมทักษะที่ สิบ กันค่ะ มาดูเลย มาดูข้อความกันเลยค่ะลูก วันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่า อาหารสัตว์ อีกหนึ่งรอบนะคะ อาหารสัตว์ อ่ะ ทีนี้เรามาช่วยกันอ่านข้อความในกรอบนี้กันดีกว่า พร้อมนะคะลูก หนึ่ง สอง สาม นก เป็ด ไก่ เป็นสัตว์ปีก มีสองเท้า อีกหนึ่งรอบนะคะ นก เป็ด ไก่ เป็นสัตว์ปีก มีสองเท้า อ่ะ คราวนี้เด็กๆลูก เอาดินสอขึ้นมาค่ะ มาขีดเส้นใต้คำว่านก เป็ด แล้วก็ไก่ค่ะ หยิบมาเลยค่ะลูก ไม้บรรทัดดินสอขีดเส้นใต้นก เป็ด ไก่ค่ะ จากนั้นไปขีดเส้นใต้คำว่า มีสองเท้าค่ะ ขีดหรือยังเอ่ย อ่ะ ขีดเสร็จแล้ว ไปอ่านบรรทัดที่สองกันต่อเลย นกชอบกินหนอน และแมลงตัวเล็กๆ อีกหนึ่งรอบค่ะ นกชอบกินหนอน และแมลงตัวเล็กๆ อ่ะ คราวนี้เด็กๆนำดินสอขึ้นมาเช่นเคยค่ะ ขีดเส้นใต้คำว่านก คำว่าหนอน และคำว่าแมลงตัวเล็กๆค่ะ ขีดหรือยังเอ่ย ถ้าขีดแล้วไปบรรทัดที่สามกันค่ะ พร้อมนะคะลูก เป็ดกินหอย และปลาตัวเล็กๆ เป็นอาหาร อีกหนึ่งรอบนะคะ เป็ดกินหอย และปลาตัวเล็กๆ เป็นอาหาร จากนั้นเด็กๆมาดูค่ะ ขีดเส้นใต้คำว่าเป็ด คำว่าหอย คำว่าปลาตัวเล็กๆ อ่า ขีดเลยค่ะลูก ขีดเสร็จแล้ว มาดูบรรทัดสุดท้ายเลย ไก่กินข้าวเปลือก ไส้เดือน และตัวแมลง อีกหนึ่งรอบนะคะ ไก่กินข้าวเปลือก ไส้เดือน และตัวแมลง จากนั้นเด็กๆขีดเส้นใต้เลย คำว่าไก่ คำว่าข้าวเปลือก คำว่าไส้เดือน และก็คำว่าตัวแมลงนะคะ ขีดได้ยังคะลูก อ่ะ เมื่อขีดเสร็จแล้ว เด็กๆมาช่วยกันสรุปใจความสำคัญสิ ครูทรายบอกว่าให้ไปฝึกอ่านแล้วก็จับใจความสำคัญมาใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาช่วยกันจับใจความของเรื่องอาหารสัตว์ดีกว่าค่ะลูก อ่า เด็กๆมาดูเลย คำที่ครูทรายให้หนูขีดเส้นใต้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ แต่ในเรื่องราวนี้จะบอกแค่ว่า นกเป็ดไก่ เออ นกเป็ดไก่เนี่ย กินอะไรเป็นอาหารใช่ไหมคะลูก มาดูเลย นกเป็ดไก่ เป็นสัตว์มีปีกกี่เท้าคะ ดูสิ นกเป็ดไก่มีกี่เท้า อ่า มีสองเท้าใช่ไหม มาดูเลย นกลูกนกที่เราขีดเส้นใต้ นกชอบกินอะไรเป็นอาหาร อ่า กินหนอนใช่ไหมคะ นี่ที่ครูทรายให้หนูขีดเส้นใต้จะได้ชัดขึ้น กินหนอนกับกินอะไร แมลงตัวเล็กๆ อ่ะ ต่อไป เป็ดลูกเป็ด เป็ดกินอะไรคะที่เราขีดเส้นใต้ไว้ กินหอย แล้วก็กินอะไรลูก กินปลาตัวเล็กๆ ใช่ไหมคะ ต่อไป ไก่ ไก่กินอะไรลูก ไก่กินข้าวเปลือก ไส้เดือน และอะไรอีก ตัวแมลง ใช่ไหม เด็กๆลองสังเกตดูเนี่ย เรื่องที่เราอ่านใช่ไหมคะ จะเป็นเรื่องของอาหารที่สัตว์กินทั้งนั้นเลย และก็จะเป็นอาหารของสัตว์กี่เท้า อ่า เป็นอาหารของสัตว์สองเท้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเริ่มจับใจความสำคัญได้หรือยังเอ่ย ว่านกชอบกินอะไร เป็ดกินอะไร ไก่กินอะไร อ่า ถ้าเริ่มจับทางได้แล้ว จับใจความสำคัญของเรื่องนี้ได้แล้ว เรามาดูข้อคำถามกันเลยค่ะ มาดูเลยในข้อที่หนึ่ง ข้อความข้างต้นนี้กล่าวถึงเรื่องใดเป็นสำคัญ อ่ะ ที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้ค่ะลูก ส่วนใหญ่เขากล่าวถึงแต่อะไรลูก อ่า กล่าวถึงอะไรคะ กล่าวถึงแต่อะไรเนี่ย อ่า อาหารสัตว์ใช่ไหม เด็กๆก็มาดูเลย กอไก่ ชีวิตของสัตว์ปีก ใช่ไหมคะ ขอไข่ อาหารของสัตว์ปีก ใช่ไหมคะ คอควาย อาหารของสัตว์สองเท้า อะไรนะ ครูทรายเน้นย้ำมาก เน้นย้ำมากเลย นกเป็ดไก่เนี่ยเป็นสัตว์กี่เท้าคะลูก เออ ลองลองดูลองดู ไม่ยากค่ะลูกข้อนี้ไม่ยาก ต่อไปมาดูในข้อที่สองลูกข้อที่สอง หอยเป็นอาหารของสัตว์ในข้อใด หอยเป็นอาหารของสัตว์ในข้อใด กอไก่เป็ดใช่ไหมคะ ขอไข่ไก่ใช่ไหมคะ คอควายนกใช่ไหมคะลูก ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ก็ไปดูเลย ที่เราขีดเส้นใต้ไว้จะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สาม แมลงมิใช่อาหารของสัตว์ในข้อใด เออ กอไก่นกใช่ไหมเอ่ย ขอไข่เป็ดใช่ไหมคะ คอควายไก่ใช่ไหมลูก ใครจำไม่ได้ก็มาดูที่เราขีดเส้นใต้ไว้ ดูก่อนนะคะว่าข้อไหนถูกแล้วหนูค่อยกากบาทลงไปนะคะ ต่อไปลูกข้อที่สี่ ข้อที่สี่ สัตว์ในข้อใดชอบกินแมลง สัตว์ในข้อใดชอบกินแมลง เด็กๆมาดูเลยนี่ ข้อนี้เราขีดเส้นใต้คำว่าตัวแมลงกับแมลงตัวเล็กๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแมลงในที่นี้ใครจะเป็นคนกินนะ ดูซิใครเป็นคนกิน อืม กูใส่ใบให้แล้วไปตอบเองนะคะ ต่อไป ต่อไปลูก ข้อสี่ตอบได้ไหม เห็นคำตอบหรือยังคะ อ่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ห้าเลย อาหารของไก่คืออะไร อาหารของไก่คืออะไร เด็กๆก็มาดูเลยไก่ ไก่ชอบกินอะไรคะลูก กินข้าวเปลือก ไส้เดือน และตัวแมลงใช่ไหม คราวนี้มาดูในช้อยสิ ว่ามีช้อยให้เราเลือกอะไรบ้าง กอไก่หอยใช่ไหม ไก่ชอบกินหอยใช่ไหมคะ หรือว่ากินปลาใช่ไหมไก่ หรือว่ากินข้าวเปลือก เออ เด็กๆเห็นคำตอบแล้ว เด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะ ยากไหมลูก ยากไหมคะ เออ ไม่ยากเลยใช่ไหม แต่เด็กๆจะต้องฝึกอ่านเอง แล้วก็จับใจความสำคัญให้ได้นั่นเองค่ะ คราวนี้คุณครูขอมาต่อนะคะ เด็กๆหยิบสมุดอควขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นหนูเปิดไปเลยลูก เปิดมาเลย อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะมาขอสอนต่อในเรื่องของคำกริยาค่ะลูก ลืมไปหรือยังคำกริยาคืออะไร คุณครูเคยสอนแทรกไปนิดๆหน่อยๆในชั่วโมงเรียน อ่ะ ถ้าใครลืมไปแล้วนะคะ ครูทรายมีคลิปวิดีโอให้ดู ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
คำกริยาหมายถึงคำแสดงอาการ การกระทำ บอกสภาพของคำนามหรือคำสรรพนาม เพื่อให้ได้ความ ตัวอย่างเช่น กิน เดิน นั่ง เล่น ทอด บิน กระโดด หัวเราะ ว่ายน้ำ ยิ้ม สะ ซัก ตอบ เป็นต้น เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ ทายคำกริยาจากภาพกัน ภาพแรกค่ะ ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ที่สวนสาธารณะคะ คำกริยาคือ วิ่งค่ะ สองคนนี้พูดคุยสนุกสนาน ทำท่าทางประกอบ คำกริยาก็คือ หัวเราะ ใครเคยเลี้ยงน้องกันบ้างคะ น้องขี้แยสุดๆเลย คำกริยาในภาพนี้ก็คือ ร้องไห้ และภาพสุดท้ายนะคะ สองคนนี้อยู่บนเวทีกำลังทำอะไรกันอยู่ คำกริยาก็คือ เต้น
เป็นอย่างไรกันบ้างคะลูก พอจะรู้จักคำกริยาเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง อ่า เริ่มใครจำได้แล้ว ใครจำได้แล้วบ้าง เออ คำกริยาไม่ยากเลยใช่ไหม คือคำที่ทำไมลูก แสดงอากับท่าทางให้ผู้อื่นได้รู้ใช่ไหมคะ เช่นอะไร วิ่ง เดิน หัวเราะ ยิ้ม ร้องไห้ ว่ายน้ำ ใช่ไหมคะ คำเหล่านี้ล้วนแต่เป็นคำกริยาทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกคุณครูจะให้หนูนำคำกริยาเนี่ยที่คุณครูให้มาห้าคำเนี่ยค่ะ มาเติมลงไปในช่องว่างของเรื่องราวของธิดาเงือกน้อย สำหรับสมุดนี้นะคะ คนไหนที่ไม่สามารถปริ้นใบงานได้นะลูก ให้หนูลอกใส่สมุดเลย มีแค่หน้ากับสามบรรทัดเองนะคะ ไม่เยอะไม่เยอะ ให้เวลาทำได้ถึงเสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วค่อยถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ หนูก็เขียนวันที่เลยค่ะลูก เขียนวันที่ตามคุณครูเลย เสร็จแล้วก็ทำตามที่ครูทรายเขียนเลยนะคะ เติมคำกริยาในช่องว่างให้เนื้อเรื่องสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็นำคำติคำกริยาเนี่ยมาเติมลงไปในช่องว่างนี้นะคะ แต่ถ้าใครสามารถปริ้นได้คุณครูจะส่งรูปภาพเป็นใบงานไปให้นะคะลูก หนูก็ทำไมทำใส่ลงไปในใบงานเหมือนที่เราทำกัน แล้วก็นำมาแปะเหมือนเดิมค่ะ เออ นำมาแปะเหมือนเดิมเลยในสมุดของตัวเองนะคะ ส่วนคนไหนทำได้ก็ทำไมลูก ให้ลอกโจทย์นะคะ แล้วก็เติมคำลงไปตามครูทรายเลย อ่ะ มาดูซิว่าคำกริยาเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง อ่านว่าอะไรคะ อ่า ชื่นชอบใช่ไหมคะ ชออือนอชื่น ชื่นไม่เอกชื่น ชออบอชอบ ชื่นชอบใช่ไหมคะ ต่อไปอ่านว่าอะไรเอ่ย โบกมือ เก่งมากค่ะ บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ ต่อไปลูก คำต่อไป ลอแอนอแลน แรงไม่เอก แล่น ใช่ไหมคะ แล่นหมายถึงอะไร เคยเห็นเรือไหมลูก เออ เรือมันแล่นไปตามสายน้ำนั่นแหละ ต่อไป คำต่อไปลูก คำว่าอะไรลูกคำนี้ ว่ายน้ำ ใช่ไหมคะ วออายอวายวายไม่เอกว่าย นออำนำ นำไม่โทน้ำ ว่ายน้ำ ต่อไปคำสุดท้ายอ่านว่าอะไรนะลูก ยิ้ม ยออิมอยิ้ม ยิ้มไม่โท ยิ้มนั่นเองอ่ะ เด็กๆก็นำคำเหล่านี้นะคะลูก ไปเติมลงไปเลยเนี่ย ในข้อความเนี่ยที่คุณครูให้มาลูก ครูทรายจะเว้นช่องว่างไว้ให้ เด็กๆก็นำข้อความที่เป็นคำกริยานะคะ มาเติมลงไปเลย มาดูซิครูทรายให้ข้อความอะไรมาบ้าง ธิดาเงือกน้อย เป็นลูกสาวคนสุดท้องของพระราชา วันหนึ่ง ธิดาเงือกได้ จุดจุดจุด เออ เราจะเติมคำว่าอะไรดีนะ จุดจุดจุดเนี่ย เติมคำว่าอะไรดี มีห้าคำ เด็กๆก็เลือกมาเติมนะคะ ขึ้นมาแล่นบนบก เออ ไม่ยากเลยช่องแรก ต่อไป เรือชาวประมง จุดจุดจุดผ่านมา เติมคำว่าอะไรดีเนี่ย คำว่าอะไรดีคะ มาดูสิ คำไหนที่ใช้แล้ว คุณครูอนุญาตให้หนูกากบาทลงไปเลยได้นะ ลงไปเลยได้นะคะ ต่อไปมาดู ธิดาเงือก จุดจุดจุด ทักทาย และจุดจุดจุดให้ เออ ต้องนำคำกริยามาเติมอีกแล้ว ลองเติมดูนะคะ ไม่ยากลูกมีแค่ห้าคำเอง ต่อไป ใครๆที่ผ่านมาเห็น ล้วนจุดจุดจุดธิดาเงือก จะเติมคำว่าอะไรดีนะ เหลือคำสุดท้ายแล้ว อ่ะ ต่อไปมาดู ตรงนี้ เติมให้หมด เพราะสวยและใจดี คนและเงือกต่างพึ่งพาอาศัยกัน และอยู่ในท้องทะเลอย่างสงบสุข เอ ถ้าหนูเติมข้อความที่เป็นคำกริยาถูกนะคะลูก เนื้อความของธิดาเงือกน้อยเนี่ยก็จะสมบูรณ์ พออ่านแล้วก็จะได้เข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครเติมผิด พออ่านแล้วก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันใช่หรือเปล่านะ มันถูกหรือเปล่านะ เนื้อความมันจะขัดขัดกันค่ะลูก อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ครูทรายก็ขอสั่งการบ้านไว้เพียงเท่านี้ลูก ไม่เยอะเลยลูก ลองทำ ลองทำดูนะคะ ไม่เยอะเลย มีแค่หน้ากว่าๆเอง ให้เวลาทำถึงวันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วก็ทำไม ถ่ายรูปส่งคุณครูมานะคะลูก ส่งมาในไลน์ห้องเลย ถ้าโรงเรียนไม่เปิดนะคะ เราจะมาสอบเก็บคะแนนครั้งที่หนึ่งกัน คะแนนเต็มสิบนะคะ ฝึกอ่านหนังสือมาเยอะๆนะลูก เหมือนที่เราทำในเล่มเขียวเลยข้อสอบครูทรายอ่ะ จะเป็นฝึกอ่านจับใจความสำคัญ แต่ถ้าเด็กคนไหนอ่านไม่ได้นะคะ ก็จะทำไม ก็จะทำข้อสอบไม่ได้นั่นเอง สำหรับวันนี้ครูทรายขอจบคลิปการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ